ตอนนี้ก็กลับมาจากอังกฤษนะคะ แล้วก็รับงานอย่างเรียกว่าเต็มตัวแล้วค่ะ เพราะว่าเรียนจบโทมาแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับเรียนป.โทยากง่ายขนาด
เรียกว่าไม่มีอะไรที่มันแบบ ง่ายได้มาง่าย ๆอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเฟย์คิดว่าก็ไม่มีอะไรเหมือนกันที่เราจะทำไม่ได้ ตอนนั้นเรียกว่าโชคดีที่เฟย์มีโอกาสได้ไปพร้อมกับพี่ฟาง เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ เราก็ช่วยกันแบบดูแลคอยปรึกษา เวลาที่คิดถึงบ้านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายังมีพี่สาวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผ่านเวลามาได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ารวดเร็วมากพอถึงเวลาจะกลับจริงๆแล้วคือแบบไม่อยากกลับอะไรเงี้ยค่ะ
เราเรียนจบด้านแฟชั่นมามีโอกาสได้ต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เฟย์เรียนจบมาที่Fashion Entrepreneurship อะนะคะที่ LCF ก็กลับมาก็ได้มีโอกาสมาช่วยคุณน้าบ้างนะคะที่เพราะว่าคุณน้าก็ทำอยู่ที่ Vogue Magazine เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ใช้ในสิ่งที่เราเรียนเนี่ยได้มาแบบช่วยในด้านแบบดิจิทัลบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราเองก็มีงานที่เกี่ยวกับด้านของแฟชั่นเยอะขึ้นเหมือนกันค่ะช่วงนี้ค่ะ
เราวางแผนชีวิตหรือว่างานของเราหลังจากที่เรียนจบแล้วเราอยากทำงานยังไงบ้าง
ที่จริงเราก็ยังรู้สึกสนุกกับการร้องเพลงอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้พอมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆ อย่างที่แบบหลายๆ คนอาจจะเห็นไปใช่ไหมคะว่ามีการได้ทำแบบเพลง cover มา ก็ได้คุยกันว่ากำลังจะทำซิงเกิลใหม่ออกมาอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอฟังกัน แต่ว่าด้วยความที่พอโตขึ้นหลายๆ คนก็มีงานแบบที่แยกสายกันไปอะไรเงี้ย การรวมตัวมันก็อาจจะยากขึ้นนิดนึง แต่ว่าพยายามที่จะทำออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
แต่เหมือนล่าสุดมันจะมีการรวมตัวกันทำคอนเสิร์ตหรือว่าอะไร
ค่ะ ใช่ล่าสุดเรียกว่าเป็นการทำ cover แล้วก็พอเป็นทำ cover ออกมาทางยูทูบก็ได้กระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีค่ะ ก็เลยมีการจัดคอนเสิร์ตไป แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งวันที่ 25 เมษายนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดครั้งแรกไปที่ DND ค่ะ ก็สามารถไปกันได้ แล้วก็ซื้อบัตรได้ออนไลน์
เต้นดีใจอะไรขนาดนั้นที่ได้แบบ comeback เนาะเฟย์ฟางแก้วอะไรอย่างเงี้ยในรอบ
ค่ะ ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆ เรียกว่าหลาย ๆ คนเนี่ย รอคอยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่านไปหลาย ๆ ปีแล้ว แต่ก็ยังได้รับการแบบ feedback ที่ยังดีอยู่หลายคนยังคิดถึงอยู่ก็ทำให้เรานึกถึงแบบช่วงเวลาเก่า ๆ ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลยจริง ๆค่ะ
อย่างแฟนๆยังเป็นหน้าเดิมๆไหมคะที่มา
ก็มีหน้าเดิมๆแต่ว่าจะสวยขึ้นนะคะแต่ละคนเพราะว่าเขาก็เหมือนโตขึ้นตามวัยเราค่ะแต่ตอนนั้นเราอาจจะไม่รู้สึกว่าแต่ละคนแบบอายุเท่ากันแต่พอตอนนี้เนี่ยคือจะเป็นรุ่นประมาณเนี่ย20 20กว่าๆจนถึงแบบ30นิดๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้จักเพลงเรานี่คือยังวัยรุ่นอยู่
เรากลัวในเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะโดนเกี่ยวกับบ้านหลังเก่า
ค่ะ อาค่ะก็เรารู้เรื่องนี้ดีค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปออกคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งก็จะมีการคุยกับทางต้นสังกัดเพราะว่าเราเองก็ให้ความเคารพแล้วก็ยังให้เกียรติของที่บริษัทเสมอนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราคุยกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปออกงานจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมาค่ะ
ก็เรียกว่าเคลียร์กันเรียบร้อยดี
ใช่เคลียร์กันไม่มีปัญหาค่ะ
อัปเดตถึงเรื่องหัวใจบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เรียกว่าโสดค่ะ ก็ยังไม่ได้แบบคุยกับใครเพราะว่าพอเรากลับมาจากการไปเรียนปุ๊บก็เริ่มทำงานหลาย ๆ อย่างเลย และมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ดีที่เราจะมุ่งเน้นกับเรื่องนี้ แต่ว่าหัวใจเองก็คือไม่ได้ปิดอะไรก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาแล้วก็คุยกันแบบรู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการศึกษาดูใจกันไปอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่า
เขามาขายขนมจีบเยอะไหมคะ
ที่จริงก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครที่เราคุยแล้วรู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าเขาใช่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ผู้หญิงอย่างเราจะต้องแบบรีบ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องแบบให้ความสำคัญที่หนึ่งตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือแบบ ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
จริงๆเฟย์ไม่เหงาหรอกคะเพราะว่าพี่ฟางเขาก็แบบเอ้ยสวีทอะไรอย่างงี้
<laughs> เราก็จะติดตามไปด้วย เอาจริงๆก็จะมีบ้างเป็นช่วงเทศกาลที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นวาเลนไทน์อะวันนี้ไม่เป็นไรแบบบอกคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟย์อยู่บ้านเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบคนอื่นอาจจะมีแบบว่าไปเดทอะไรประมาณนี้ แต่ก็คือด้วยความที่เราสนิทกันหมดนะคะบางทีก็จะขอแบบ tag along ไปด้วยแบบเป็นแบบ ABC เขาไปอะไรอย่างงี้ค่ะ
อย่างเราเองมองในเรื่องของความรักเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะพอโตขึ้น
ที่จริงแล้วก็สำหรับเฟย์ก็รู้สึกว่ามันความรักเองมันก็เป็นสิ่งที่ยังแบบดีงามเสมอ ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีที่เราจะอยู่กับมันโดยที่แบบว่าไม่ทำให้แบบใครเดือดร้อนอะนะคะ ก็มันยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แหละสำหรับชีวิตเราทุกๆคนอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความรัก จริง ๆ ครั้งไหนก็ตามเราก็ควรจะศึกษาดูใจให้ดีว่าคนคนนั้นเนี่ยคู่ควรที่จะมาอยู่ในชีวิตเราแล้วเราก็ควรที่จะแบบแบ่งเวลาแล้วก็แบ่งความสำคัญในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ให้เขามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ลึกๆของเราเองกลัวกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไหม
จะพูดว่ากลัวไหมก็ เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้แบบอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอ่อนแอที่สุดแล้ว แล้วเราก็กว่าที่เราจะลุกขึ้นมาได้เนี่ย เราก็ได้กำลังใจจากแฟนๆเราก็ได้กำลังใจจากครอบครัว แล้วก็เพื่อนๆรอบข้าง ซึ่งเรียกว่าเป็นกำลังใจครั้งสำคัญมากๆ ที่เรายังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้ทำให้แบบเรารู้สึกที่ เข้มแข็งขึ้นแล้วก็กล้าที่จะแบบก้าวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นถึงช่วงเวลาแล้วที่เราเองก็จะต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะถามว่ากลัวไหมก็ไม่ใช้คำว่ากลัวดีกว่า แต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่รู้สึกว่ารีบร้อนอะไร ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่คุยกันรู้เรื่องถูกใจ มันก็คือให้เป็นไปตามของเรื่องกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ